มีเหตุยิงเกิดขึ้นนะครับเป็นการยิงนายกเทศมนตรีรือเสาะนราธิวาสครับ ข้อสังเกตสำคัญสำหรับคดีนี้นะครับนั่นก็คือรูปแบบพฤติกรรมการก่อเหตุของกลุ่มผู้ต้องหาครับที่มีการล็อกเป้าตั้งใจเข้าไปยิงนายกเทศมนตรีนะครับ
ในจุดเกิดเหตุค่ะพบปลอกกระสุนปืนตกอยู่ถึง 19 ปลอกด้วยกันนะคะมีหลักฐานสำคัญเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ทำให้เห็นผู้ก่อเหตุ 4 คนสวมชุดคลุมแบบยาวเข้าไปพร้อมอาวุธปืนสงครามและเบื้องต้นตั้งประเด็นการสอบสวนเอาไว้หลายประเด็นค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดภายในอาคารโรงงาน Hand in Hand ซึ่งเป็นวิสาหกิจชุมชนผลิตเสื้อผ้ากีฬาในตำบลรือเสาะอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสบันทึกภาพผู้ก่อเหตุ 4 คนพร้อมอาวุธปืนสงครามเข้ามาภายในอาคาร และพบว่าหนึ่งในผู้ก่อเหตุใช้ปืนยิงใส่นายวิเชษฐ์ไทยทองนุ่มนายกเทศมนตรีตำบลรือเสาะและเจ้าของโรงงานที่กำลังร่วมประชุมกับเจ้าหน้าที่เสียชีวิต ส่วนผู้ก่อเหตุอีก 3 คนทำหน้าที่คุ้มกันอยู่ข้างนอก หลังเกิดเหตุค่ะเจ้าหน้าที่ปิดกั้นพื้นที่เคลื่อนย้ายร่างผู้เสียชีวิตไปชันสูตรที่โรงพยาบาลรือเสาะก่อนจะส่งมอบร่างให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ ภายในจุดเกิดเหตุตรวจสอบพบปลอกกระสุนปืน M16 รวม 19 ปลอกส่วนที่ประตูทางเข้าโรงงานพบปลอกกระสุนปืนตกอยู่อีก 2 ปลอกเจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
จากการสอบสวนครับทราบว่าขณะที่นายวิเชษฐ์กำลังประชุมร่วมกับประธานวิสาหกิจชุมชนนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อุตสาหกรรมอีก2คนอยู่ในห้องปรากฏว่าผู้ก่อเหตุทั้ง4คนครับขี่รถจักรยานยนต์2คันมาจอดที่หน้าโรงงานครับจากนั้นเข้าไปยิงนายวิเชษฐ์ถึง18นัด เมื่อมั่นใจว่าเสียชีวิตแล้วก็วิ่งออกไปครับแล้วก็ขึ้นรถจักรยานยนต์หลบหนีนะครับซึ่งหนึ่งในผู้ก่อเหตุนั้นยิงปืนขึ้นฟ้า2นัดเพื่อเปิดทางหลบหนีด้วย ขณะที่พลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่4และพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9เข้าไปตรวจสอบภายในห้องประชุมนะครับแล้วก็เปิดภาพกล้องวงจรปิดเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับมีการล็อกเป้าหมายเพื่อสังหารนายวิเชษฐ์คนเดียวนะครับเพราะอีก3คนในห้องประชุมไม่ได้รับอันตรายและจากการสังเกตลักษณะการทำงานของผู้ก่อเหตุมีความชำนาญเรื่องการใช้อาวุธปืนครับส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่ตั้งปมเอาไว้4ประเด็นครับ 1. มาจากปัญหาความมั่นคง 2. มาจากปมเหตุในเรื่องธุรกิจ 3. มาจากปัญหาความขัดแย้งส่วนตัวครับและ 4. มาจากปัญหาเรื่องการเมืองนะครับซึ่งให้น้ำหนักในทุกประเด็นครับ
พยานหลักฐานอยู่ที่การสืบสวนด้วยมันมีข้อมูลการสืบสวนอะไรอีกหลายอย่างนะ
ตอนนี้วางไว้ที่กี่ประเด็น
ประมาณ 3-4 ประเด็นทุกเรื่อง
เช่น
อย่างเช่นเรื่องความขัดแย้งการเมืองเรื่องธุรกิจเรื่องครอบครัวเรื่องส่วนตัวเรื่องทั้งทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างนะก็ยังขอให้ชัดเจนกว่านี้ก่อน
สำหรับนายวิเชษฐ์หรือนายกอาร์มดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลรือเสาะ2สมัยค่ะที่ผ่านมาให้การสนับสนุนนายอามีน ซาริคานซึ่งเป็นผู้สมัครสสพลังประชารัฐเขต 5 แต่ไม่ได้รับการเลือกตั้งและนายวิเชษฐ์มักบอกว่าจะวางมือจากตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลรือเสาะและมุ่งไปตามด้านกีฬาตามที่ชอบซึ่งเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่งได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาจังหวัดนราธิวาสเป็นสมัยที่2ค่ะ